สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ 50 ก็จะได้เริ่มขึ้นณสนามกีฬาติณสูลานนท์จังหวัดสงขลา ทีมชาติไทยเราจะลงสนามในเวลา 20 นาฬิกาครับ พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 และทาง YouTube ของ FA Thailand นะครับ ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะน่าตื่นเต้นนะ ก็ดูแล้วการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย มี สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยครับว่ากำลังใจแรงเชียร์จากพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาและพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงที่ปากใต้เนี่ย ส่งกำลังใจนะครับมาให้กำลังใจนักเตะไทยเราอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง มาดามแป้งนะครับได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็รู้สึกขอบคุณนะครับพี่น้องชาวสงขลาทุกท่านที่ให้กำลังใจให้ความอบอุ่นกับทีมชาติไทย ทางมาดามแป้งเองก็จะเดินทางมาชมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้มาดามแป้งบอกว่าบัตรเหลือเพียง 500 ใบครับ ใครยังไม่มีบัตรก็รีบไปจองด่วนเลยนะครับ ไปซื้อด่วนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ได้รับความสนใจจากแฟนบอลจำนวนมาก ก็ถือว่าเป็นกระแสที่ดีนะครับสำหรับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือช้างศึกของเราในครั้งนี้ แมตช์แรกนะครับเราจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ ในเวลา 20 นาฬิกาส่วนในเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที ทีมชาติซีเรียนะครับ จะพบกับทีมชาติทาจิกิสถานในอีกคู่หนึ่ง ใครชนะเข้าชิงชนะเลิศวันที่ 14 ครับ ใครแพ้เข้าชิงที่ 3 ถือว่าเป็น International A Match ของทีมชาติไทยทั้ง 2 แมตช์นะครับ คือวันที่ 11 และวันที่ 14 การแข่งขันครั้งนี้นะครับ ผมก็นึกเสียดายอย่างเดียวนะ ขอพูดเรื่องนี้นิดนึงแล้วกัน นะครับ คิดว่าหลายๆคน อาจจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องนักเตะลูกครึ่งของเรานะครับ ที่ เราก็อยากจะเห็นฝีเท้า ตอนแรกจริงๆพูดถึงเรื่องของจูดเบล แล้วก็อีริกคาว อีริกคาวเนี่ยก็มีการติดต่อจากทางมาดามแป้งครับ แล้วทางครอบครัวของอีริกคาวเองก็ อยากจะให้แฟนบอลไทยเราเนี่ย ดีจะสบายใจได้นะครับว่าอีริกคาวก็อยากจะเล่นให้กับทีมชาติไทยแต่อย่างว่าครับ อีริกคาวเองก็ยังมีโอกาสที่จะติดทีมชาติสวีเดน ก็ถือว่าเป็นโอกาสของน้อง แล้วฝีเท้าของอีริกคาวเนี่ยในตำแหน่งที่อยู่แดนหลังนี่ก็คือของจริงครับของจริงของแท้เลย เพราะว่าเขาเล่นอยู่ในลีกสูงสุดนะครับ แล้วก็ตัวเขาเองก็ถือว่าเป็นนักเตะลูกครึ่งไทยที่มีฝีเท้าในระดับเกรด A ของจริงครับ แล้วก็ทางจูดเบลเองนี่นะครับหลายๆคนก็อาจสงสัยว่าฝีเท้าจูดเบลเป็นอย่างไร จูดเบลก็ไม่ธรรมดาครับแม้อาจจะมีข้อกังขา แต่ว่าจูดเบลเองเนี่ยเขาพิสูจน์ตัวเองครับ ตั้งแต่อยู่กับเชลซี แล้วก็ย้ายมาอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์นะเขายิงประตูได้ค่อนข้างที่จะมีผลงานนั้นนำพาทีม U21 ของท็อตแนมฮอสเปอร์ได้แชมป์นะครับในพรีเมียร์ลีก ในระดับ U21 ของทีม ท็อตแนมฮอตสเปอร์และเขาเป็นดาวซัลโวนะครับในการยิงประตู ที่ค่อนข้างที่จะเฉียบคมนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่จริงๆแล้วก็อยากให้ปรากฏแก่สายตาพี่น้องชาวไทยนะครับว่าจูดเบลมีฝีเท้าอย่างไรบ้างแต่ในส่วนตัวผมนะผมดูแล้วก็คิดว่านะจูดเบลเป็นของจริงแน่นอน สำหรับข้อกังขาต่างๆเกี่ยวกับจูดเบลนะต้องกราบขออภัยนะครับเนื่องจากผมอาจจะฟังข่าวคราวมา ทั่วไปนะครับไม่ได้เจาะลึกอะไรเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลส่วนตัว เราจะพูดถึงเรื่องน้องๆเหล่านี้มากก็คง เป็นเรื่องที่พูดไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องให้พื้นที่ในความเป็นส่วนตัวทั้งตัวเขาและครอบครัว นะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะครับเราต้องยอมรับว่ากระแสฟุตบอลในย่านเอเชียของเรามีการใช้นักเตะลูกครึ่ง ลูกเสี้ยวแม้กระทั่งตัวโอนเยอะแยะไปหมดครับแล้วก็เราต้องยอมรับว่าการที่ได้นักเตะเหล่านี้เข้ามาในทีมจะทำให้ทีมไทยเราเนี่ย มีมาตรฐานที่สูงขึ้นครับมันจะกระตุ้น passion ต่างๆเห็นไหมครับว่าเราได้นิโคลัสมิเกลสันเนี่ยคนนี้คือเกรด A อีกคนนึงนะ เทียบเท่าได้เลยนะครับกับอีริคคาวเนี่ย เขามาติดทีมชาติไทยแล้วมันทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรครับมีความนิ่งมีความเสถียรมากเลย นะครับตัวนี้เป็นประโยชน์แล้วก็นักเตะลูกครึ่งของเราก็ไม่ใช่ว่าไม่รักทีมชาติไทยนะ ก็มีความรักต่อทีมชาติไทยเราเต็มที่ครับ ก็เห็นได้ชัดครับว่านิโก้เนี่ยเดินทางมาก่อนเพื่อนเลยนะ ในการเดินทางมาร่วมกับทีมชาติไทยและมีความดีใจที่ได้ติดทีมชาติไทยและบรรยากาศทีมชาติไทยตอนนี้ดีมากครับ โจนาธานเข็มดีซึ่งเป็นเพื่อนกับนิโก้ก็มีความสุขครับในทีมนิโก้เองก็มีความสุขมากในการมาเล่นกับทีมชาติไทย ทางด้านจูดเบลเนี่ยความจริงแล้วเนี่ย จากข้อมูลนะครับจากช่องคุณภาพช่องหนึ่งนะครับต้องยอมรับว่าช่องนี้เป็นช่องคุณภาพ มีข่าวจริงนะฮะมีข้อเท็จจริงต้องขอบพระคุณเพื่อนครับที่แนะนำมาให้ผมไป รับทราบข่าวสารต่างๆที่ จะต้องระมัดระวังนะครับในการที่พูดคุยเรื่องนี้จูดเบลเองนะครับเขาจากข้อมูลนะครับที่พอเปิดเผยได้ก็คือเขาเป็นลูกครึ่งนะครับเป็นลักษณะลูกเสี้ยวเหมือนกัน นะครับเขาเองเป็นหลาน นายตำรวจใหญ่ นะครับในยศพลตรีนะครับของประเทศเรา เป็นหลานชายนะครับแล้วก็พี่ชายเขาเองเนี่ยมีบัตรประชาชนไทยแล้วครับ ส่วนจูดเบลเนี่ยถ้าข้อมูลจริงๆเนี่ยเขายังไม่มีบัตรประชาชนครับแต่เขามีพาสปอร์ตไทยแล้ว นะครับตอนนี้เนี่ยพี่ชายเขาได้บัตรประชาชนไทยแล้วในเงื่อนไขต่างๆในการทำบัตรประชาชน ในการอ้างอิงกับพี่ชายของจูดเบลก็คงคิดว่าทำบัตรประชาชนไทยคงไม่ยาก ข้อมูลที่จริงตอนนี้ก็คือจูดเบลกับเอราวันกาดิเย่ยังไม่มีบัตรประชาชนนะครับแต่มีพาสปอร์ตไทย ซึ่งทางฟีฟ่าหรือว่าการแข่งขันระดับนานาชาติเนี่ยเขาไม่ได้ดูบัตรประชาชนครับ เขาดูที่พาสปอร์ตเป็นหลัก ดังนั้นกาดิเย่แล้วก็จูดเบลมีสิทธิ์ที่จะเตะกับทีมชาติไทยได้อย่าง 100% นะครับ สำหรับการติดต่อต่างๆเนี่ยก็อยู่ในลักษณะการประสานงานและตัวจูดเบลเองก็ยินดีครับที่จะมาร่วมทีมชาติไทย แต่ก็ยังมีความหวังนะครับบางส่วนที่เขาอยากจะติดทีมชาติอังกฤษ นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมคิดว่าน่าจะเคลียร์น่าจะ เป็นข้อมูลที่น่าจะถูกต้องที่สุดนะครับก็เลยมาเรียนให้ท่านผู้ฟังที่เคารพได้ทราบ เอราวันกาดิเย่เนี่ยนะครับตอนนี้เล่นอยู่ใน ทีมอีกทีมหนึ่งนะครับของลียงนะครับทีมที่2ก็เป็นตัวหลักตัวแกนนะครับ กาดิเย่เนี่ยได้มาติดทีมชาติไทยชุด U23 นะครับแล้วก็ อายุยังน้อยครับอายุยังไม่ถึง20ปีดีเราเองก็หวังว่ากาดิเย่จะมาเล่นในรุ่นอายุ U20 ของเรานะครับช่วยแต่ว่าผมคิดว่านะกาดิเย่น่าจะมาเล่นทีมชุดใหญ่ไปเลยครับ เพราะว่าระดับฝีเท้าของกาดิเย่เนี่ยผมคิดว่าอยู่ในลีกที่มาตรฐานนะ ในฝรั่งเศสในลีกเอิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะ มีคุณภาพ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับทีมชาติไทยเราในชุดสูงๆที่จะมีผลต่อการแข่งขันระดับนานาชาติรวมทั้งแรงกิ้งรวมทั้งระดับมาตรฐานฟุตบอลไทย จูดเบลเองนะครับ ก็ถือว่ายังไม่มีบัตรประชาชนและปีหน้าครับเขาจะเดินทางมาทำบัตร แต่การติดทีมชาติไทยเขาสามารถมาเล่นได้ตลอดนั่นแหละครับเพราะว่าเขามีพาสปอร์ตไทยแล้ว สามารถส่งชื่อไปได้ กับทางฟีฟ่านะครับแล้วก็ภาพธงชาติในโปรไฟล์เขาตอนนี้ยังเป็นธงชาติอังกฤษอยู่ ถ้าเขาเริ่มมาติดทีมชาติไทยแล้วก็ ยื่นให้กับทางฟีฟ่าทราบว่าเขาสังกัดทีมชาติไทย แล้วเช่นเดียวกันเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมาเล่นกับทีมชาติไทยได้เพราะเขามีพาสปอร์ตแล้วก็ธงชาติหน้าชื่อเขาก็จะเป็นธงชาติไทยด้วยนะครับ แล้วก็การแข่งขันที่จะมีผลนะถ้าเกิดเข้ามาแข่งครบ3แมตช์แล้วเขาจะต้องเล่นกับทีมชาตินั้นเลยการแข่งขันที่มีผลคือการเล่นกับทีมชาติชุดใหญ่ครับในทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปหรือระดับโลกเช่นทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียหรือทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกครับตัวนี้แหละครับเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่จะระบุครับว่านักเตะคนนั้นจะต้องเล่นกับทีมชาติไหน แต่ถ้าเกิดจูดเบลมาเล่นใน FIFA Day International A Match หรือมาเล่นในทัวร์นาเมนต์ในย่านอาเซียนของเราเช่น AFF นะครับ หรือมาเล่นในซีเกมอะไรก็ตามแต่ครับ ก็เป็นผล กับการที่จะติดทีมชาติไทยเราเลยเนี่ยก็คงไม่ครับเพราะว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์หลักของฟีฟ่านะครับที่จะมารับรองว่านักเตะคนนั้นเป็นทีมชาติใดบ้าง ก็คงต้องค่อยๆเป็นค่อยไปครับ ตัวนี้สำคัญนะสำคัญในยุคนี้เพราะว่าเราต้องฝ่าฟันพุ่งหอกเราไปให้ได้อินโดนีเซียเขาก็ใช้วิธีการนี้แหละครับ แต่ตอนนี้อินโดนีเซียเนี่ยเขาจะเจอกับทีมชาติจีนและทีมชาติบาเรนครับเตะกันในช่วงคิงคัพเรานี่แหละ นะครับ ที่เขาจะพบกับทีม ในการแข่งขันรอบคัดเลือกรอบ18ทีมสุดท้ายตอนนี้เนี่ยเขาใช้ผู้เล่นเขาโอนตัวเพิ่มมาจน แทบจะ 100% แล้วครับทีมชาติอินโดนีเซียตอนนี้เป็นทีมเนเธอร์แลนด์ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับของเอริกโทเฮียที่เขาทำทีมแบบนี้แต่ทีมชาติไทยของเราอย่างไรครับแกนหลักเราคงทราบดีครับสำหรับแฟนบอลนะ เราดูไปเรื่อยๆครับ แน่นอนครับผมก็อยากจะเห็นความมันความสนุกและความตื่นเต้นและอยากจะเห็นทีมชาติไทยเราก้าวหน้าไปเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ย การที่เราได้นักเตะที่มีฝีเท้าดีๆเข้ามาประจำการในทีมชาติไทยเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะเหล่านั้นเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะมาเล่นกับทีมชาติไทยเรานะครับ โดยที่ ญาติพี่น้องเป็นคนไทยเนี่ยหรือคุณพ่อคุณแม่เขามีเชื้อสายไทยเนี่ยเขาก็ควรมีสิทธิ์ และทางอิชิเองก็เคยให้สัมภาษณ์ครับว่าจะเป็นตัวลูกครึ่ง หรือจะเป็นตัวเตะนักเตะไทย ขอให้มีฝีเท้าที่เขาสามารถลงแท็กติกได้นะให้มาเถอะ ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ แต่โดยองค์รวมเราก็ต้องมีขอบเขต นะครับ มีสิ่งที่เราประเมินแล้วนะครับ ว่ามันไม่เกินขอบเขต ตรงนี้แหละครับผมคิดว่าดุลยพินิจ ของท่านนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยคือมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเนี่ยท่านคงมีดุลยพินิจเรื่องนี้ และเป็น สิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ มีคุณค่ามากที่มาดามแป้งมีวิสัยทัศน์เรื่องนี้ คือท่านทำเรื่องนี้มานานแล้วล่ะครับ ตั้งแต่นู่นแล้วครับ ตั้งแต่ติดต่อประสานงานหลายปีที่แล้วครับ ผมเห็นตั้งแต่U23นี่แล้วและก่อนหน้านั้นด้วยนะที่ติดต่อนิโก้แล้วก็โจนาธานเข็มดีเข้ามารวมทั้งเบนจามินเจมส์เดวิสซึ่งตอนนี้นะครับเรื่องของเบนจามินเจมส์เดวิสเนี่ยน่าสนใจมากนะครับมีกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องว่าน้องเขาจะมีโอกาสมาติดทีมชาติไทยอีกนะครับ ในการแข่งขัน ครั้งต่อไปนะหลังจากคิงคัพไปแล้วเนี่ยทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ย จะลงทำการแข่งขันใน FIFA Day International A Match อีกครั้งหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนครับปฏิทินฟีฟ่า มีให้นะครับในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยให้แข่งได้อีก 2 แมตช์ ซึ่งตอนแรกจริงๆทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเราติดต่อทีมชาติเลบานอนไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมชาติที่แข็งแกร่งพอสมควร แต่ว่านะครับ ในปัจจุบันนี้ท่านคงทราบเกี่ยวกับสถานการณ์ในเลบานอนนะครับ เกี่ยวกับสภาวะสงครามและความไม่สงบภายในประเทศ ทำให้นักเตะต่างๆเนี่ย คงไม่ เขาสมาคมคงไม่พร้อมครับในการแข่งขันครั้งนี้ เราจะรอดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าทีมชาติไทยเราจะได้ลงแข่งใน International A Match กับทีมชาติใด ผมไม่ใช้คำว่าอุ่นเครื่องนะ ผมไม่ใช้คำว่าการเตะกระชับมิตรหรืออุ่นเครื่อง เพราะว่าตอนนี้ ครอบครัวฟุตบอลไทยเราจะต้องเห็นครับว่าเส้นทางที่เราจะต้องเดินเนี่ยไม่ใช่การเดินเล่นครับ มันเป็นการ sprint ตัวขึ้นไปสู่จุดที่เราควรจะอยู่คือ ranking top 50 ของโลกให้ได้ ตรงนี้นะครับ เราควรจะช่วยกันนะครับเชียร์ ให้ทีมชาติไทยบรรลุจุดประสงค์นี้ให้ได้ครับ ถ้าเรานะครับไปเกาะอยู่กับผลแพ้ชนะมากเนี่ย เวลาแพ้เราจะเสียใจ เวลาแพ้เราก็อาจจะแสดงออกในสิ่งที่มัน ไม่เหมาะสมทำให้เกิดบรรยากาศที่ไม่ดีครับ ดังนั้นการแพ้การชนะเนี่ย ถ้าเรากลืนลงไปได้นะแล้วก็ให้กำลังใจนักเตะไทยเราตลอด แล้วรู้ว่านักเตะไทยเราทีมชาติไทยเราจะต้องเดินทางไปณจุดไหนเนี่ย มันจะเป็นผลดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีริคคาวจูดเบล เอราวันกาดิเย่สามนักเตะนี้ผมรับรองว่าเป็นเกรด A ทั้งนั้นครับ เพียงแต่ว่าแน่นอนครับเราจะได้เห็นนักเตะเหล่านี้ภายในปีหน้านะ อย่างเร็วก็ประมาณปลายปีนี้แหละ แน่นอนครับ อยู่ที่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรสำหรับสถานการณ์ของจูดเบลนะครับ การแข่งขันครั้งที่แล้วอย่างที่ผมรายงานไปเมื่อหลายคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็มีโอกาสได้ลงสนามเพียงแค่ 10 นาทีครับ ลงในนาทีที่ 80 ก็ได้ช่วยทีมไม่ได้ไม่เยอะครับ เกือบแอสซิสต์ได้ แต่ว่าก็ถือว่าแกนเย่ก็เริ่มต้น ในขณะที่ในทีมกอร์โดบาเนี่ยเขามีนักเตะ ที่มีอายุมากกว่าจูดเบลที่เป็นศูนย์หน้าถึง 4 ตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะรัสเซีย นักเตะสเปนนะครับ นักเตะโปรตุเกส ก็ถือว่ามีแต่ฝีเท้าจัดจ้านนั้นครับ ก็ให้กำลังใจจูดเบลนะครับ ขอให้แทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงให้ได้ ตอนนี้ก็อยู่ในสายตาโค้ชครับ ก็พอได้ลงบ้าง แต่ที่จริงแล้วก็เสียดายนะ ถ้าจูดเบลตัดสินใจมาในทัวร์นาเมนต์คิงคัพซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่มาก มันจะเป็นโปรไฟล์ที่ดีนะครับ คือผมพูดคำนี้เลยนะว่า จากสายตาที่มองว่าจูดเบลมาจากทีมเยาวชน U21 ของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย ถ้าจูดเบลมาติดทีมชาติไทยในแมตช์คิงคัพเนี่ย ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีเกรดมีศักดิ์ศรีมากพอนะ ที่จะให้ภาพลักษณ์จูดเบลเป็นนักเตะระดับ professional ในมืออาชีพอย่างแท้จริง คือมันจะขยับขึ้นมาจากคำว่าเยาวชนมันจะถอดคราบเยาวชนหมดเลย ก็เสียดายนะครับ ครั้งนี้ที่จริงแล้วการเตะกับคิงคัพมันก็ไม่มีผลอะไรครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์หลักของทางฟีฟ่าเป็นเพียง International A Match ซึ่งจูดเบลสามารถมาเตะได้อย่างอิสระ อันนี้ก็น่าเสียดายเหมือนกัน นะครับ แต่ก็ยังว่าครับกอร์โดบาเองเนี่ยเขาเป็นลีก ลาลิก้า2เนี่ยเขาไม่ลีกให้กับตารางฟีฟ่าเดย์หรอกครับเขายังเตะกันเฉยเลยครับ ก็ไม่เหมือนกับ ลีกวันนะครับ ที่เขาหยุดในช่วงที่มีฟีฟ่าเดย์แต่ลีก2มีการแข่งขันสูงมากครับในสเปนมีตั้ง 22 ทีมนะ ก็ถือว่าเป็นลีกที่เขา ค่อนข้างจะทำธุรกิจพอสมควรในวงการฟุตบอลสเปนเนี่ย ดังนั้นนะครับเราเข้าใจตรงจุดนี้ก็ขอให้กำลังใจน้องนะครับจูดเบลขอให้สร้างผลงานที่ดี นะครับ แล้วก็จูดเบลยังมีครอบครัวแล้วก็มีญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยด้วยครับ ดังนั้นความผูกพันกับประเทศไทยเราเนี่ยจูดเบลมีแน่นอน และจูดเบลเองมี ความปรารถนาส่วนหนึ่งเลยนะครับ ที่อยากจะมาเล่นทีมชาติไทย ตรงนี้ยินดีต้อนรับเสมอครับแฟนบอลไทยยินดีต้อนรับ แล้วก็เดี๋ยวเราฟังข่าวข่าวน้องๆ กลุ่มนี้นะครับจูดเบลอิริคาวแล้วก็กาดิเย่กันต่อไปครับ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกเป็นระยะระยะนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้จะถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวคลิปในเย็นนี้นะครับ ผมจะมีรายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับการแข่งขันคิงคัพครั้งนี้แล้วครับ คลิปนี้นะครับมาทักทายกันในช่วงวันนะครับ มาพูดกันในหลายเรื่องทั่วไป แล้วก็ เราจะร่วมเชียร์ครับ รอชมวันพรุ่งนี้ในการลงสนามแมตช์แรกของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์คิงคัพครั้งที่ 50 ครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระต้องกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์